สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะมาพบกับการ์ดอีกเช่นเคย ใครที่กำลังตามหารถเก๋งเกียร์ธรรมดาราคาแสนกว่าบาทมาทางนี้นะคะสำหรับคันนี้เป็น NISSAN ALMERA 1.2E เกียร์ธรรมดานะคะ รุ่นปี 2013.2014 เนาะคันนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ 159,000 บาท ฟังไม่ผิดค่ะ 159,000 บาทเท่านั้น ก็เคยมีเข้ามาแล้วรอบก่อนนะคะ ลูกค้าถามหาเยอะมีเข้ามาอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้ก็เช่นเคยนะคะ มาก่อนได้ก่อนเนาะก็เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะตาไฟอาจจะยังแบบไม่เรียบร้อยยังไม่ใสนะคะเดี๋ยวเก็บงานให้เนาะมีรับประกันหลังการขาย 1 เดือนหรือ 5,000 กิโลเมตรนะคะ รับกันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้อย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวรถเขานะคะ จะเป็นสีออกเหมือนน้ำตาลนะคะคุณพี่น้ำตาลเหมือนน้ำตาลออกหม่นเทานะคะ ก็เป็นสีที่แบบหาได้ยากนะคะ ใครที่ตามหาอยู่เนาะปกติก็จะเห็นสีขาวสีดำเนาะ อ่ะมาต่อนะคะ ตัวล้อเขาจะเป็นล้อเดิมนะคะล้อเดิมกระทะเดิมนะคะ ถ้าใครที่สนใจอยากได้เป็นล้อแม็กนะคะ อยากได้แบบไหนก็เลือกจัดส่งเองได้เลยคันนี้ก็เป็นขอบ 14 นะคะ ลูกค้าก็สมมติเช็คยางเปลี่ยนยางให้นะคะ ลูกค้ามาดูกันต่อนะคะ ภายใน สำหรับคันนี้ถึงจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ แต่กระจกเขาจะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกมีให้ครบเลยนะคะแอร์แบ็กก็มี แล้วก็ไมล์160,000นะคะ ไมล์160,000วิทยุ FM AM นะคะ เล่นได้ปกติเลย แล้วก็ ตัวเบาะเขานะคะ จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะใครที่ได้ไปบอกเลยว่าคุ้มสำหรับค่างวดเขานะคะ ค่างวดอยู่ที่ 3,000 บาท 84 งวดนะคะ ค่างวดที่การแจ้งจะเป็นค่างวดแบบฟรีดาวน์นะคะ แต่ราคาเงินสดเขาอยู่ที่ 159,000 บาทนะคะ มาดูต่อด้านหลังตรงนี้นะคะ จะมีไล่ฝ้าหลังมีให้ครบเลยนะคะ ตัวที่เปิดตรงนี้ก็จะอยู่ฝั่งข้างล่างเบาะคนขับนะคะ แต่นี่เปิดให้แล้วครบเรียบร้อยเนาะ ด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นโซนเก็บของนะคะ เป็นรถซีดาน4ประตูนะคะ ก็จะมีพวก ยางอะไหล่ให้นะคะ อุปกรณ์เปลี่ยนยางอะไหล่มีให้ครบเลยนะคะ ก็เป็นเครื่อง1,200นะคะ ประหยัดน้ำมันเนาะ สำหรับตัวทะเบียนรถนะคะ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นป้ายอุบลให้สำหรับใครที่สนใจนะคะ จัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์ ก็เดี๋ยวเราไปชมโปรโมชั่นกันช่วงท้ายคลิปแต่เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันก่อนนะคะ มาต่อกันที่ตัวเครื่องนะคะ แน่นอน 1,200 ซีซีเป็นเครื่อง 3 สูบเนาะ แผ่นมอกอยู่ครบนะคะ แผ่นเพจก็อยู่ครบนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนงัดแงะหรือขันน็อตก็ยังเดิมนะคะ ไม่เคยขยับเลยค่ะหน้าเดิมปั๊ม ตัวเม็ดอักทุกอย่างอยู่ครบนะคะ ก่อนสมมติมีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้นะคะ รับประกันหลังการขายของทางเต็นท์1เดือนหรือ 5,000 กิโลบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วไทยให้อีก 1 ปีเต็มนะคะ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 2386699สำหรับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ยังอยู่นะคะ ราคา 159,000 บาท เป็นรถเก๋งเกียร์ธรรมดานะคะนิสสันอัลเมร่าปี 2013 159,000 บาทก็คือจบทุกอย่างนะคะฟรีโอนพรบภาษีนะคะสำหรับใครที่สนใจก็ย้ำอีกครั้งเป็นเบอร์โทรนะคะ หรือ add ไลน์นะคะ 081-238-6699 ติดต่อหาการ์ดเข้ามาได้เลยนะคะ
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand. Two hoes, 10 toes, new guac, new bands, new whip, new chips, new kicks, Jackie Chan, she bad. Bad bitch, throw back. I just hit another lick and she be counting in my rest. And I be feeling hella rich, no Brian, 100 stack, about to make another hit, got bitch in my life. Stay with me, little bitch, yeah, you know that.